Win Win Sale System คือ โซลูชันการขายอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจร ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และผลักดันยอดขายให้ธุรกิจของคุณ ด้วยคุณสมบัติการจัดการโครงการอย่างครอบคลุม คุณสามารถบริหารข้อมูลโครงการ กำหนดราคาขาย ค่าใช้จ่าย สร้างโปรโมชั่น และมอบสิทธิ์ให้ทีมขายได้อย่างคล่องตัว จากทุกที่ ทุกเวลา ระบบ ซี อาร์ เอ็ม ช่วยให้ทีมขายดูแลลูกค้าได้อย่างใกล้ชิด เข้าถึงประวัติการติดต่อลูกค้า บันทึกกิจกรรมการขาย สร้างแคมเปญการตลาดเฉพาะบุคคล และคาดการณ์การขายได้แม่นยำ จัดการทุกขั้นตอนการขาย ทั้งใบเสนอราคา การจอง สัญญา สินเชื่อ ไปจนถึงการโอนกรรมสิทธิ์ ได้อย่างราบรื่นในระบบเดียว พร้อมเชื่อมต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบบอัตโนมัติ ถูกต้องและรวดเร็ว เสริมประสิทธิภาพทีมบริการลูกค้าด้วยระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยอัจฉริยะที่จะตอบคำถาม ให้คำแนะนำเบื้องต้น และคัดกรองส่งต่อปัญหาให้เจ้าหน้าที่อย่างเหมาะสม ช่วยให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างรวดเร็วแม่นยำ และมีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมเรียนรู้และวิเคราะห์ข้อมูลการให้บริการ เพื่อยกระดับคุณภาพการดูแลหลังการขายให้เหนือชั้นกว่าที่เคย Win Win Sale System ได้รับการออกแบบมาเพื่อง่ายต่อการเชื่อมต่อ และรองรับการทำงานร่วมกับระบบอื่น ๆ อย่างราบรื่น ด้วยเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่หลากหลาย ทั้ง GraphQL เอ พี ไอ ที่ยืดหยุ่น และเข้ากันได้กับแอปพลิเคชันสมัยใหม่ ระบบ Message Queue ที่ช่วยให้แอปต่าง ๆ สื่อสารและส่งข้อมูลถึงกันได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถปรับแต่งรูปแบบรายงานและฟอร์มเอกสารได้เองตามต้องการ ผ่านเครื่องมือที่ใช้งานง่าย ไม่ต้องพึ่งทีมผู้พัฒนา ช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการจัดทำเอกสารให้ตรงความต้องการของธุรกิจ ด้วยความสามารถในการเชื่อมต่อและปรับแต่งเหล่านี้ Win Win Sale System จึงเหมาะสำหรับองค์กรที่มีระบบการทำงานหลากหลาย ต้องการความยืดหยุ่นในการใช้งาน และพร้อมที่จะเติบโตไปกับธุรกิจในระยะยาว Win Win Sale System ครอบคลุมการทำงานที่จำเป็นทั้งหมด ในธุรกิจอสังหา ช่วยให้การดำเนินงานเป็นเรื่องง่าย ตัดขั้นตอนและต้นทุนที่ไม่จำเป็น เพื่อการเติบโตอย่างก้าวกระโดด